CP Extra ผนึกกำลังกรมส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการสานต่อโครงการสร้างงานสร้างอาชีพเน้นกลุ่มเปราะบางให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีตั้งเป้า 400,000 รายภายในปี 2573 ค่ะ
CP Extra เดินหน้าโครงการสร้างงานสร้างอาชีพในทุกมิติ ทั้งการจ้างงานเพื่อรองรับการเติบโตของธุรกิจ กลุ่มเปราะบาง อาทิ คนพิการ ผู้ต้องขัง และสนับสนุนการพัฒนาผลผลิตเกษตรกรเพื่อเพิ่มรายได้ ตั้งเป้า 400,000 รายภายในปี 2573 นางสิริพรเดชสิงห์รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานการสื่อสารองค์กร บริษัท CP Extra จำกัดมหาชนกล่าวว่าสำหรับโครงการสร้างงานสร้างอาชีพขึ้นสู่ปีที่ 2 โดยความร่วมมือระหว่างกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการและแมคโคร เพื่อส่งเสริมและพัฒนาอาชีพคนพิการอย่างต่อเนื่อง ด้วยความตั้งใจด้านความรับผิดชอบต่อสังคม และการเสริมสร้างศักยภาพชุมชน และเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตให้กับทุกคนในสังคม
อย่างแรกเลยก็คือคนพิการเนี่ยจะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะช่วยกลุ่มคนพิการที่จังหวัดนครศรีธรรมราชได้อย่างน้อยๆ30 ครัวเรือนนะคะ ซึ่งก็หมายถึงประชากรคนที่เกี่ยวข้องทั้งผู้พิการเองแล้วก็ผู้ดูแลคนพิการถึงเป็นร้อยๆคนนะคะ ก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ส่งรายได้กลับคืนไปสู่กลุ่มคนพิการ 2 ล้านกว่าบาทนะคะ ปีนี้เนี่ยยอดกระจูดแล้วก็ยอดผลไม้ที่เรารับซื้อก็จะเพิ่มขึ้นอีก 2 เท่า ก็น่าจะทำรายได้ให้กับกลุ่มคนเปราะบางได้มากขึ้นอีกจำนวนพอสมควรเลยค่ะ
เราดีใจมากที่ CP Extra ได้มาช่วยของกลุ่มคนพิการค่ะ เราร่วมมือกันมา 2 ปีแล้วนะคะ โดยครั้งแรกเนี่ยทางแมคโครก็สนใจงานที่นครศรีธรรมราช ซึ่งเรามีศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพที่นครศรีธรรมราชเขาทำกระจูดแล้วก็ปลูกเมลอนแมคโครก็มาเสริมให้เมลอนเนี่ยมีมาตรฐานนะคะแล้วก็สามารถส่งเข้าแมคโครได้เลย แล้วก็รายได้เหล่านั้นเนี่ยก็มาให้กับคนพิการที่เราดูแลอยู่ แล้วเขาก็มีอาชีพมีรายได้พอเขามีรายได้เขาก็มีความมั่นคงในชีวิต
ล่าสุดภายในงานมหกรรมด้านการพัฒนาสังคมปี 2566 ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ CP Extra ผู้ดำเนินธุรกิจค้าส่ง แมคโคร และค้าปลีกโลตัส ได้นำผลิตภัณฑ์จากผลงานของผู้พิการร่วมจัดแสดง อาทิ ตะกร้ากระจูด เมลอน ที่มีจำหน่ายที่แมคโคร และสินค้าแบรนด์มีสไตล์ที่มีจำหน่ายที่โลตัสทุกสาขาด้วย
ช่วงนี้ไปพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าเราสองคนจะพาไปเกาะติดความเสียหายที่เกิดขึ้นจากไต้ฝุ่นเซาลาครับ